ผมว่าไอ้เรื่องของการปรับเพิ่มน้ำหนัก ในลักษณะแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ็ม เอส ซี ไอ หรือจะเป็นในตัวของ ฟุตซี่ เนี่ยนะเราว่าผมว่ามันคาดเดาค่อนข้างยากนะว่าเม็ดเงินจะมาสักเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นแค่ตัวเลขประมาณการเบื้องต้น นะครับแล้วก็คิดว่าไอ้ตัวผลกระทบที่จะทำให้ราคามันมีการแรลลี่ขึ้นเนี่ยผมว่าก็น่าจะ ไม่ได้มีเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกันระดับตัวของดัชนีเนี่ย นะ เอ็ม เอส ซี ไอ กับตัวของ ฟุตซี่ แล้วเวลามีการ rebalance เนี่ยนะตัวของ เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่า นะครับก็เอาเป็นว่าก็ เดี๋ยวเราติดตามดูแล้วกันนะแต่ถ้าเรามองกันจริงๆผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยในรอบนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นในลักษณะของการแกว่งออกข้างนะครับแล้วก็โมเมนตัมเนี่ยยังค่อนข้างที่จะอ่อนแออยู่นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังคงรักษาระดับนะตรงบริเวณของตัว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เอาไว้ได้ถือยังเป็นสัญญาณที่ดี นะแล้วก็ต้องมาลุ้นกันครับว่ามันจะเปลี่ยนแนวโน้มขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ได้เนี่ยเมื่อไหร่ถ้าทะลุได้นะครับมันก็จะเกิดภาพของการเปลี่ยนแนวโน้มนะแล้วก็อาจจะเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้น นะถามว่าปัจจัยเนี่ยทั้งในและต่างประเทศช่วงนี้เนี่ยนะครับมันมีอะไรที่น่าติดตามและจะมีผลกับตลาดหุ้นไทยตรงนี้ผมว่ามีน้ำหนักมากกว่าในเรื่องของการ rebalance นั่นก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวการประชุมธนาคารกลางในหลายๆที่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น อินโดนีเซียนะครับ
ฮะ
หรือจะเป็นในฝั่งอังกฤษนะแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอย่างในฝั่งยุโรปเองก็เป็นการขยับดอกเบี้ยขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ตลาดเดี๋ยวสัปดาห์นี้มาต้องมาลุ้นกันฮะว่าในฝั่งของตัวอเมริกาเองจะส่งสัญญาณกับทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยจากนี้ไปอย่างไรนะครับแต่รอบนี้ยังไงก็เป็นการคงดอกเบี้ยเอาไว้อยู่แล้วนะครับก็คงไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะฉุดรั้งตลาดนะสำหรับตัวของการประชุมตัวดอกเบี้ยนโยบายของหลายๆธนาคารกลางส่วนในประเทศบ้านเราเองเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของนโยบายของภาครัฐนะครับที่มีการทยอย ส่งมอบลงมาในแต่ละกระทรวงนะครับและเจ้ากระทรวงแต่ละท่านเองก็จะมีการกำหนดทิศทางของนโยบายผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นตัวหลักนะครับที่หลายคนก็อาจจะจับตาดูกันว่านโยบายที่จะมีการประกาศออกมาแล้วก็จะเริ่มใช้ได้จริงแบบทำทันทีเนี่ยจะมีผลบวกลบมากน้อยแค่ไหนกับตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงและอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นทั้งในเรื่องของการลดค่าไฟนะลดค่าน้ำมันดีเซลนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ
ค่ะ อืม
มาตรการที่จะเป็นการพักหนี้ชำระหนี้อะไรต่างๆนะแล้วก็ตอนนี้เองก็จะเริ่มเห็นนโยบายที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแท็บเล็ตหรือจะเป็นในเรื่องของตัวการยกระดับการรักษาโรคสามสิบบาทอะไรต่างๆการส่งเสริมการมีบุตรเพราะฉะนั้นเนี่ยในอุตสาหกรรมทั้งหมด
ครับคุณวิกิตครับ
ค่ะ
ดูจังหวะในเรื่องของการเลือกสะสมซื้อในจังหวะที่ราคามันอ่อนตัวลงมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เชื่อมโยงอย่างเช่นค้าปลีกหรือแม้แต่หุ้นที่รับข่าวร้ายไปแล้วนะครับอย่างพวกโรงไฟฟ้าหรือว่าโรงกลั่นนะผมว่าพวกนี้ก็เริ่มกลับมาดูได้นะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึง กลุ่มโรงพยาบาลนะครับซึ่งมันก็รับผลประโยชน์โดยตรงอยู่แล้วแล้วก็อาจจะเล่นไปถึงในเรื่องของกลุ่มที่อาจจะได้อานิสงส์จากไอ้ตัวของนโยบายที่เกี่ยวกับการยกระดับไอ้ตัวของเศรษฐกิจดิจิทัลไม่ว่าจะเป็น Cloud Data นะครับหรือว่าจะเป็นการพัฒนาตัวของบล็อกเชนต่างๆพวกนี้ในบ้านเราก็จะมีบริษัทจดทะเบียนที่ที่เรียกว่าอยู่ในอุตสาหกรรมพวกนี้แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันครับแล้วก็น่าจะเป็นกลุ่มที่เริ่มจับตาดูได้แล้วก็ ราคาย่อลงมาก็เป็นอะไรที่น่าสนใจในการเล่นเก็งกำไรได้เหมือนกันในกลุ่มพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นักลงทุนเนี่ยจับตาไปอีกประเด็นหนึ่งที่นายกบอกว่าไม่เก็บภาษีขายหุ้นแน่นอนแล้วนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นแรงหนุนไหมคะ ให้ให้การเทรดในตลาดบ้านเราเนี่ยอาจจะกลับมาคึกคักมากยิ่งขึ้นอีก
จริงๆในตัวภาษีขาขายนะครับเรียกได้ว่าเหมือนเป็นค่าธรรมเนียมเพิ่มอ่ะนะมันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรมากแล้วก็เป็นนโยบายที่ทางพรรคเพื่อไทยก็ประกาศมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับว่าไม่ไปแตะนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการเก็บภาษีตัวกำไรจากหุ้นด้วยก็คงไม่ได้เข้าไปแตะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะสำหรับตลาดทุนไทยครับเพราะว่าอย่างที่ทางประธานเฟดโกเองแล้วก็หลายหน่วยงานเองนะครับก็พยายามที่จะเสนอไปอยู่แล้วนะครับว่าในเรื่องของการพัฒนาตลาดทุนเราเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งที่ออมเงินที่ดีสำหรับประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยยังคงมีความจำเป็นที่ต้องพัฒนากันต่อเนื่องไปเพราะฉะนั้นการเก็บตัวภาษีต่างๆพวกนี้ก็เห็นว่ายังไม่สมควรจะถึงแก่เวลานะครับก็เป็นว่านโยบายพวกนี้มันมีความชัดเจนในตัวมันอยู่แล้วครับว่ายังไงก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสมัยของรัฐบาลชุดนี้ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคงไม่ได้เป็นประเด็นที่ทำให้ตลาดเนี่ยมันเป็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
positive surprise หรือสร้างความประหลาดใจเชิงบวกให้กับราคาหุ้นครับ